เอฟ ซี โหเนี่ย นางดีใจได้มากินชาบูแต่นางเตรียม ถุงยาไอ้ถุงอะไรไอ้เนี่ย นี่เดี๋ยวก็แต่งตัวซะก่อนนะเอ้ยนางตื่นเต้นกับกระไดเลื่อน วันนี้เราจะไปไหนกัน ไปเด้อพี่เด้อ แล้วแล้วเราก็ถึงจุดเป้าหมายของเรา เอฟ ซี ทุกคนเย้ถึงแล้ว กินอะไรไปดูเด้อนะเราขออนุญาตถ่ายนะ
ค่ะ ได้ได้ค่ะได้
ฮะ
ถ่ายได้ค่ะถ่ายได้ค่ะ
โอเค
เอออยากออกกล้องของเขา
เออ เอออยากออกกล้องคือเขา <laughs> อะไรเอาอย่าไปแซวเขาเดี๋ยวเขาก็เอาเอาเอาใส่ยาไซยาไนด์มาให้หรอก
ไม่ เมื่อเมื่อเมื่อกี้น่ะน้องคนนั้นก็ยืนอยู่ตรงนู้นพอเห็นโทรศัพท์เข้ามาปุ๊บ
เออ เออเออ
รีบมาเลยใช่ไหม
วิ่งเลย
มาเลย
นั่นนั่นเห็นไหม
บอกไปสิบอกไปสิเราไม่ได้ใส่ร้ายเราโดนใส่ร้าย
นี่นี่นี่
ฮะ
ปกติยืนตรงนู้นก็ได้นะ
เออ
อ่า
นะ
ใช่ไหม
เออเอ
ไม่ได้แต่น้องไม่อยากออกกล้อง
อ อันไหนอันไหนอยากไหนไหนไหนอยากเข้ากล้องอันไหนขอถอดแมสให้ดูหน่อยสิ
น้องเขาสวย
อ่าอ่าถอด
อ่ะ
ค่ะน้องเขาสวยถอดแมส
แมสถอดแมสถอดแมส
อ่ะ
ได้ลูกถอดแมส
อ่ะ
ถอดแมสหน่อยเร็ว
อ่ะประประชาประชาสัมพันธ์หน่อย
สวยค่ะ
อ่าถอดแมสถอดแมส
ว่าสาขาอะไรเร็ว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 เออยังไม่ต้องเขิน
ไปเร็วๆแนะนำตัวหน่อยสิเร็วๆ
ไม่สวย ไอ้
น้องอาย
มาแซวแซวเขาจะไปไม่เป็นเลย
น้องเขาอาย
อันนี้สาขาอะไรคะ
เป็นคนที่อายชาวที่เซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ
อ่ะ เซ็นทรัลขอนแก่นนะโอเค
ถ้าอยากดูตัวเองก็เข้าไปดูตรงไหน
อาย
ตรงช่องพี่นัท Channel นะ
เออ
พี่นัท Channel Channel
ไม่เกิน
Channel Channel
Channel
ไม่เกินสิบนาทีก็จะเห็นตัวเองเลย
เดี๋ยวก็จะไม่เห็นตัวเองนะอ่าอ่าขอส่องเขาหน่อยอายเขาอายเขาอาย
อ๋อ แล้ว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 เปิดเปิดให้ดูดิเปิดให้ดูดิ
สวัสดีค่ะอ่ะเปิดแมสหน่อย
เปิดไหมเปิดไหมเร็วเร็วเร็ว ไม่สวยค่ะสวย
หนูยังไม่สวย หนูยังไม่สวย
น้องเขาสวยน้องน้องเขาถ่อมตนค่ะ
ใช่น้องถ่อมตนนะ
สองคน
เรารอแป๊บหนึ่งเราจะไปกิน
โอเคน้องได้แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
ยกมือรับลูกค้า
ตอนนี้เราอยู่ใกล้เชฟด้วยไอ้ ติดครัว นี่ระหว่างที่ไทยอุดรกินตรงนู้นนะคะพี่เราก็มาดูตรงนี้จะมีซูชิหลากหลายนะคะพี่ แล้วก็มีข้าวอันนี้มีข้าวนะคะ อันนี้เป็น แกงกะหรี่นะแกงกะหรี่กุ้ง <coughs> เราลองกะหรี่กุ้งไม่ได้กินมานะ นั่นไม่ได้กินกะหรี่กุ้งมานานแล้วลองดูเด้อแล้วก็มีผลไม้นะ ขอบคุณพี่สุนะคะสำหรับมื้อนี้นะพี่ไทยอุดรจะกินให้เต็มที่ อ่า เราจะขอข้าวนะคะพี่ๆเดี๋ยว โอเค แค่นี้ก็พอเพราะเราเอาไว้กินชาบู อืม นะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอากุ้งก่อน นี่เราเอากุ้งแค่นี้พอแล้วเราก็จะกินปลาซาบะด้วยนะ อยากกินนะ เอาวางไว้ ไป ก็ไปเอาแกงกะหรี่ราดนะคะ โอเค อันนี้ก็น้ำกะหรี่ราดโอเค อืม เรานิดเดียวพอนะ เดี๋ยวมันจะตัดกำลัง คู่ต่อสู้นะคะ ไม่ได้นะคะพี่ๆเนาะไป ที่ได้เกี๊ยว ได้ข้าวไป แล้วเราเราก็ได้สายพานมาแล้ว เราจะเอาอะไรเราก็ เอาผักก่อน นี่ค่ะ
มีเอาทีละหน่อยได้ไม่ต้อง เบาๆ อันนี้น้ำเก๊กฮวย
ไม่มีสาหร่ายขอสาหร่ายด้วยนะคะ อ่า
ดูนางซะก่อน
อืม
ไม่ค่อยหิวเลย
ไม่หิวไม่หิวเขาไม่หิวเลย
เริ่มหยิบมาแล้ว มีทั้งข้าวมีทั้งขนมมีทั้งขนม
กินด้วยกัน
เต็มเลย
มีของหวานด้วยนานๆจะได้กินเราไม่ได้กินมานานแล้วน้อยเนาะ
ใช่
นี่ใส่ไปน้ำซุป
วันนี้เราก็
อันนี้คือเห็ด
ได้นั่งโต๊ะที่เหมาะมาก
ใช่ เราได้
เพราะว่า โต๊ะตรงนี้จะไม่ติดไม่ติดคนอื่นเวลาเราถ่าย
ใช่
จะติดแค่โซนอาหาร
เพราะเราขออนุญาตแล้วนะ
ใช่เราขออนุญาตคุณแล้ว
เราก็จะผัก อืมแล้วเรารอไปเรื่อย
นี่ กำลังเดือดแล้วนี่ไม่นี่
ๆอืม
แกะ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 
นี่ต้องลองชิมนี่
เอาก่อนเลย
ไอ้ต้องกินนี่มีข้าวด้วยอร่อย อ่านี่เดี๋ยวจะกินให้ดู เขาบอก อ๋อเอาหัวปลามาแล้วเอาหัวปลาให้ไทยอุดรก่อน
นี่เริ่มมาแล้ว
อ่าไข่มาแล้ว ตอนนี้กำลัง ไม่สนใจอะไรนะ เอฟ ซี กำลังเล็งอยู่ว่าอะไรมันมาเราต้องไอ้นี่เราต้องตัด
เออไม่ต้องวิ่งเพราะว่าสายพานวิ่งทั้งวัน
เราจะกินสามชั่วโมง
ไม่ถึงแล้วคุณมีเวลาจำกัดให้อยู่ โอเคมาก
อร่อยมาก
จะไม่ชอบเคี้ยว
อืม เอาแล้วเอาหัวปลาเร็วไอ้เอาหัวปลา พี่ขอ พี่ขอสาหร่ายกับหมูกระบอก
โอเค
อืม
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะมาทานชาบูด้วยกันเด้อวันนี้ต้องขอบคุณพี่สุขอบคุณพี่สุคนสวยของเรานะคะ
นี่เขาบอกว่าผักนี่อร่อยมากใส่ผักลงไปก่อน แล้วใส่เนื้อหมูตามไปทีหลัง ให้หมูกระบอกอยู่ข้างหลัง ไอ้
น้ำเสียงนะครับ
ให้ครับเอาให้หน่อย ขอบคุณครับ นี่เราขอหมูกระบอกพี่เขานี่ นี่
เราเคย
เด็กเขาเด็กเขานะ เอฟ ซี ไม่ได้อยู่นี่ นี่คือหมูกระบอก ก็ใส่ไป นี่ใส่ไปนี้ ให้มันเดือดแล้วเราก็จะกิน นี่เบา นี่ นี่ก็ใส่ไป นี่คือหมูกระบอก แค่นี้นะ เดี๋ยวเราก็หันมาจัดการกับไข่ น้ำจิ้มอยู่นี่ไอ้พริกอยู่นี่เห็นไหม น้ำเปล่า พี่หนูขอผ้าหน่อยหนูทำน้ำปลาหก ขอบคุณค่ะ ได้อะไรบ้าง เนื้อเนื้อของ อ่ะอันนี้เนื้อของใคร
ที่มันมีแต่ไม่เคยหยิบมาไม่ต้องรีบ
เราก็จะต้มนี่ไว้ก่อนให้มันเปลี่ยนผักเราจะมองหาผัก นี่ต้มเดี๋ยวมาพี่กินข้าวกันเด้อนะ เอ้ยดูนางซะก่อนดูนางซะก่อนเอ้ยเป็นไงเฮ้ยดีใจ
หลั่นล่าหลั่นล่าละลิกละลีละลิกละลี
กินให้กินให้หมดนะกินให้หมด หนูใส่ไปแล้วเนี่ยนี่เห็ดอันนี้ต้มยำ เอากุ้งเหรอ เอากุ้ง ใส่เลยไหม เอากุ้งใส่นี่ เอากุ้งเอากุ้งเอากุ้ง
เอาจานค่อย เอาจานตัวเองไปนู่น
เหรอจะไม่เอาไว้ หนูกำลังจะเดือด นี่ก่อนรอรอเขาเดือดเราก็จะมากิน
หันมาตรงนี้
ฮะ ไปโดนไทยนี่ ข้าวหน้ากะหรี่ที่เราไปเอามาเมื่อกี้ อืม อร่อยอ่ะฮะ
เอา ลงไปสามตัวเหลือสองตัว
ทำไมอ่ะ
ไปแล้ว
ฮะ กุ้งว่ายน้ำได้
เมื่อกี้ลงกุ้งไปสามตัวตอนนี้เหลือสองตัว
อืมกุ้งว่ายน้ำได้ อืม โอเค ค่ะ
อยากได้น้ำเปล่า
เอาไหม อยากได้น้ำเปล่า อยากได้น้ำเปล่าต้องบอกพนักงานเดี๋ยวปิดคลิปก่อน ดูขอบคุณใครนะ
ขอบคุณที่สุคนสวยจ้า
จ้านะไปพี่
แล้ว
เชิญแซบ เชิญแซบกัน เอาไอ้เบาไฟหน่อยฝั่งนู้น